สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะจะเป็นคลิปแรกที่เราพบกันที่ตลาดโรงเกลือท้ายเกาะสามโคกปทุมธานีค่ะ ช่วงนี้สถานการณ์โควิด ยังคง อยู่กับเรานะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ย เรายังต้องอยู่บ้านกันใช่ไหมคะ แต่ว่าไม่เป็นไรค่ะ ถึงคุณลูกค้าจะอยู่บ้านกันนะคะ เราก็จะขออาสาพาคุณลูกค้าเที่ยวตลาดโรงเกลือท้ายเกาะเองนะคะ วันนี้เดี๋ยวจะพาไปร้านกระเป๋ากันนะคะ หน้ากากพร้อมไปกันเลยนะคะ พี่อ้ออยู่ไหม
จ้า
อยากจะมาหากระเป๋ามงคลเรียกทรัพย์รับโชคซะหน่อย พี่อ้อมีอะไรจะแนะนำไหมคะ
มีค่ะ มีหลายอย่างนะคะ แล้วก็แบบนี้ก็ธรรมดาทำแบบก็ อยู่อยู่นะคะ
อืม มีหลายอย่างเนาะ
หลายอย่าง
เรื่องทรัพย์สินเงินทอง ต้องใช้สีดำ สีม่วง สีน้ำตาล ขอดูสีดำก่อน จริงๆเราไม่เคยมีสีดำเลยนะเนี่ย ใบยาวก็ดีค่ะ ใส่ของได้เยอะดี
อันนี้
อันนี้จะเป็นเทาดำเนาะ
เราดำสีน้ำตาลคืออันนี้เอ้ยไม่ใช่อันนี้สีชมพู
อุ้ยมีที่คล้อง
มีที่คล้องด้วยนะคะ
เออที่คล้องโอเคค่ะ
ที่คล้องคล้องคล้องจะอยู่ตรงนี้ค่ะจะมีที่ใส่บัตรใส่อะไรได้เยอะนะคะ
อ๋อที่ใส่บัตรเยอะเลย
อันนี้แล้วก็จะมีกระเป๋า นักเรียนกระเป๋า เดินทางก็มีนะคะ
อ๋อสำหรับนักเรียนก็มีเนาะ
ใช่ค่ะกระเป๋านักเรียนสะพายเป้ค่ะ
เนี่ยอาทิตย์หน้าก็จะเปิดเทอมกันอยู่แล้วนะค่ะพ่อแม่ผู้ปกครองก็มาซื้อหาเอาได้นะกระเป๋านักเรียน ชอบใบแรกนี้แล้วล่ะเอาใบเนี้ย สีดำดีกว่า
ค่ะ
ไม่เคยมีกระเป๋าสีดำด้วยจะได้ลองใช้ดูสีดำ
ค่ะ
เอาใบนี้แหละค่ะพี่อ้อ
ขอบคุณนะคะ